สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐออสเตรียซึ่งตรงกับวันที่ 26 ตุลาคม 2564 ความว่า พณท่านนายอเล็กซานเดอร์ ฟันแดร์เบลเลนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐออสเตรียกรุงเวียนนา ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐออสเตรียข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวออสเตรีย ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐออสเตรียจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมไมตรีจิตมิตรภาพและความร่วมมือในด้านต่างๆให้พัฒนาเพิ่มพูนอันจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายยิ่งยิ่งขึ้นไป พระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดิศกุล วันนี้เวลา 13:49 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดิศกุลณ เมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดิศกุลเป็นโอรสในหม่อมเจ้าดิสานุวัฒน์และหม่อมเจ้าลุอิสาดิศกุลเกิดเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2482 สำเร็จการศึกษาด้านบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยอินเดียนาบลูมิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มเข้ารับราชการที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ก่อนที่จะได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตลอดพระชนชีพ นับตั้งแต่ปี 2515 เป็นต้นมาหม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดำรงตำแหน่งเลขาธิการประธานคณะกรรมการและประธานคณะที่ปรึกษาของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ตามลำดับ เป็นกำลังหลักในการชักนำภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนพลิกฟื้นภูเขาหัวโล้นพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงรายให้กลายเป็นผืนป่าต้นน้ำอันสมบูรณ์ทั้งยังลดปัญหาการปลูกพืชเสพติดในวงกว้างตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้นำประสบการณ์ในการสนองงานพระราชดำริและความสำเร็จของโครงการพัฒนาดอยตุงไปขยายผลในประเทศเมียนมาอินโดนีเซียและอัฟกานิสถาน ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในฐานะต้นแบบของแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนในระดับโลก รวมทั้งได้ให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาสในการร่วมก่อตั้งมูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ มูลนิธิรากแก้วและโครงการร้อยใจรักเพื่อขยายงานการพัฒนาที่ยั่งยืนให้สำเร็จผลอย่างกว้างขวาง หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดายังเคยดำรงตำแหน่งกรรมการมูลนิธิในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้แก่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว มูลนิธิขาเทียมและมูลนิธิธัญรักษ์ตลอดจนเป็นกรรมการของหน่วยงานชั้นนำต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนอีกหลายแห่ง ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงพวงร้อยดิศกุลณอยุธยามีบุตรชาย2คนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับพระราชทานคือมหาวชิรมงกุฎ หม่อมราชวงศ์ดิศนัดดาดิศกุลถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาสิริอายุได้ 81 ปี 11 เดือน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 17:21 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภารองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะบุคคลผู้บริจาคเงินและสนับสนุนกิจการของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ 2/2564 เพื่อพิจารณาตัดสินบุคคลที่สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2564 ซึ่งเป็นปีที่ 30 รวมทั้งพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2564 ซึ่งเป็นปีที่ 13 และพิจารณาการจัดประชุมวิชาการนานาชาติประจำปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2565 ในหัวข้อโลกที่ปรารถนาขับเคลื่อนสู่สังคมแห่งสุขภาวะเป็นธรรมและยั่งยืนระหว่างวันที่ 26-29 มกราคม 2565 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2564 ในวันที่ 27 มกราคม 2565 ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจะตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดนครราชสีมาจำนวน2แห่ง จากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งปัจจุบันเริ่มคลี่คลายในหลายพื้นที่ยกเว้นพื้นที่ลุ่มต่ำและติดริมน้ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทัศนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่ จึงโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำรถประกอบอาหารไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จำนวน 8,000 กล่องดำเนินการเป็นวันสุดท้าย สำหรับเมนูวันนี้ประกอบด้วยข้าวหมูหวานและผัดผักหมูชิ้น วันเดียวกันนี้ที่โรงเรียนบ้านโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจำนวน 1,600 กล่องต่อเนื่องเป็นวันที่ 8 เมนูวันนี้ได้แก่ข้าวแกงพะแนงหมูผัดวุ้นเส้นและไข่ต้ม ทั้งนี้มูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด สำนักพระราชวังจะเปิดให้เข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป สำนักพระราชวังขอแจ้งเปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆดังนี้พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระราชวังบางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง จะเปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป ส่วนพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินจะเปิดให้เข้าชมในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ